สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้บ่าวเอสิออกมายามหน้าเนาะพี่น้องหลังจากน้ำท่วมมาเป็นทิศแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยมาเห็นหน้ากับเมื่อยแล้วพี่น้อง ลงทุนกับมันได้เนาะ เฮ็ดมา เฮ็ดหน้าผู้เดียว มาเจอน้ำท่วมแน่นี่พี่น้องหากะวานแล้วประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อเนาะพายุกับเขาน้ำกระท่วมพี่น้องเอ้ย ท่วมประมาณ โอ้ยเกือบห้าวัดนะพี่น้อง อย่าเกือบเป็นทิศพุ่นเนาะ เห็ดเขาก็ร่างงามเขาก็ร่างปงนอกขึ้นมาพี่น้องเอ้ยงามเป็นงาม มาครับมันมาน้ำท่วมบาดนี่ จักสีบาเด้อเนาะมื้อนี้น้ำบกพี่น้องเอ้ยบกสะแห้งก็ดีเนาะฝนบ่ตกก็ยังขึ้นอยู่มันมาบกมื้อคืนนี้แต่ก็มื้อนี้เนาะ เดี๋ยวสิออกมาจอบหน้าพี่น้องว่ามันเป็นจังไดบะ สิย่างบ่หรือว่าสิได้เฮ็ดใหม่อีกเนาะ บ่าวเอคิดในใจตอนได้เฮ็ดใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย กูเกิดมาบ่เคยเห็นหรอกเฮ็ดหน้าสองรอบเนาะ โอ้มิ้นเน่าหญ้าวะ ท่วมฮอดผู้ มึงตีกาดน้ำเห็นบ่ อยู่ในใหม่ฮะ ท่วมสูงอีดีพี่น้องเอ้ยท่วมแต่หัวปีเนาะ ปีนี้เดือนหก ท่วมแล้ว พอเอคิดในใจบามันต้องถิ่มสวงพี่น้องเอ้ย สวงเขากำลังขอกำลังมาเนี่ยเขายัน มันอันนี้บ่จักเนาะยันพ้นบ่ตกสมบ่จักมันจะถิ่มเขาถิ่มน้ำบ่จัก เพราะว่าฝนมันมาใบกว่าทุกๆปีเนาะ นี่เด้ ที่ทางไป มองอะไรเป็นบึงเป็นน้องมันก็ ยังมีอยู่ มีปิงบ่จัก โอ้ปิงเข็มพี่น้อง หน้าเข้ากับบ้านนี่ก็ได้เอาพร้อมกับกระเบาเอพี่น้องหน้าทงนี่ มึงตีหน้ายังอันนี้อยู่ โอ้เป็นแต่เดือดใจเนาะ เจ็ดหน้าเพื่อสีเดียวพี่น้องเอ้ยลงทุนกับมันหลายเป็นหลาย น้ำพัดมาถ่วม ผลเสียหายของหน้านี่ก็ถือว่า หลายเติบได้พี่น้อง เขาทุ่มเทกับมันอีดีเนาะปีนี้ พระพ้นก็มาเป็นใจซ้ำ เออเออโอ้ยมือ น้ำยังมีอยู่ ไม่ลงหัวใจละ มิ้นเน่า หญ้าตายใบไม้ตายพี่น้อง นี่มีคนหญ้าก่อนเท่านั้น สำบายแต่หน้าไอดอนพี่น้องเลย มันอยู่โคกเนาะ หน้าดินทรายหน้าทะนุนพู ฝนตกพระร่องน้ำ ท่วมบ่มีผลต่อหน้าไอดอนบ่มีผลเนื้อแถวน่ะ ถือเลยแต่ได้ไปหาซื้อเอาแถวนั้นแล้วก็ขายทางนี่พี่น้อง แต่เหลือใจครับ โอ้น้ำยังไงอยู่ ไหลก็ไหลบ่แห้งบ่ะ มึงที่เขาข่อยไหลเนี่ย โอ้จิบมาใส่นี่ปลาคือไหลบ่จักเนาะ บ่ได้ช่วยไอ้ดอนเอาจิบมาใส่ ปลาขึ้นบ่จักเออปลาลงบ่จัก มันขึ้นไปไข่แล้วมันก็ลงขึ้นได้นี่ ปตนหอดยามมันไหลลายๆฮะปตนหอดยามตัวปลาลง ขวดจิบเบาเอ ตรงหรือว่าขวดจิบเนาะหรือว่าจิบ บ้านเบาเอเอิ้นจิบ แต่ พังไทยบ่ฮู้เนาะหรือว่าเฮ็ดได้ยินเขาว่าว่าตรงตรง แต่บ้านเบาเอเอิ้นจิบ โอ้ ขัวกะ เออ อึ๊บ โอ้ เพื่อสิขับมาได้ นี่ยินเสียงรถไถแล้ว เดี๋ยวมาดุนกันพี่น้อง โอ้ย หมูอยากมากพอดีเลยพี่น้องเลย นี่ โอ้เห็นเขาเนี่ยเมื่อยเด้ เมื่อยออกรถพี่น้องเลย บางทีเขากำลังขึ้นงามโอ้ตายเบิดพี่น้อง ทางน่ะขึ้นงามงาม จิเป่งออกกันเบิดเบิด ไหนดิ อัดใบบ่ โอ้บ่อัดได้เนาะเป่งมันแห้งมาด้วย เรือยังเลยพี่น้องเลยเออ ภูเขาทางนะ เมื่อถ่ายพี่น้องเบิ่งมาความเสียหายของเขาบ่เอมันทำไร เฮ็ด เพื่อสิได้เอาพี่น้องเลยมามาถ่วมซ้ำ บึกแรงกระบกล็อกนี่ปีกมันเบิด เป็นออกมันเบิดซะ จงหวนดอก มาเอว่าสิบ่ไทยพี่น้อง มาสิเป่งน้ำมันบกแล้วก็จังสิ มาเขาเนาะเฮ็ดมันออกนอกนะพี่น้องจังสิบ้านเด้อบ่ขาดบ่ไทยแล้วสิป้าแบบนี้ คันว่า อ่าคุ้มได้แนวนี้ก็แห้งดีพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหญ้ามันบ่มีเนาะ หญ้ามันตายเบิดเฮาก็เขามันยาวขึ้นมาเฮาก็ค้างน้ำไว้หญ้าแห้งงามบัดนี้ น้ำเน่าของใบหญ้าใบเขามันเปื่อยลง สิว่าให้เขาลงเลย แต่ตรงนี้มาก่อน เฮ็ดหน้าซองเถื่อบ่เคยเห็นดอก มาไว้ก็ถูกปีน้ำท่วมพี่น้องเอ้ยปีนี้ เบิ่งติพี่น้อง ตายเบิดบ่เหลืออีหยังเลย นี่ บ่มีอีหยังเลย ซุ่มบ้านไม่ไหวนี่ฮะบ่ได้มาเฮามีแต่บ้านเขาดิบเนาะพี่น้องบากาว่าฝนสิตกมาครับมันก็ลง มาพอมาท่วมซ้ำโอ้ เออเป็นโอนเบิด บ่มีน้ำก็สิโป้มไทยดอกว่า แล้วก็ปลูกลงก็มาแดง เป็นออกมันเบิด เหลือ บางทีบ่เหลืออีหยังเลย แปดเอิดเติดพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ยนี่บ่ได้ว่ะ เห็นเขาแล้วก็เมื่อยด้วย เขาก็ต้องขึ้นง่ามพี่น้องเลย ออกกันเบิด โอ้เขาเน่าเวิดพี่น้องเลยมึงตี โอ้ดูดิ ยักเลยพี่น้องนี่ดิ กำลังออกหน่องามนี่ขั้นเปียกน้ำออกตีนี่คากได้นี่ หักซุ่มเบือกบ้านแม่ก้อนนั้นมันบ่ยั่งเลยแหละเบิ่งส่ง ชุบบานน้ำดังคือสียั่งอยู่ตรงเนาะ นี่ ของเบิด โอ้ ตัวตัวฮาวานทำอิฐนะพี่น้อง เห็นบ่ มันสิแบบออกแบบเน่าๆไว้สิลอกเปล่งหน้าออกมันเบิดเนาะให้มันแห้ง เถื่อมันยั่งพี่น้องเลย สิได้ได้เนาะเขา เขาเกือบจักสอบบ่าวเอเฮ็ดทำอิฐหัน หาสอบบ่ ลงสองสี่ หาหาหกสอบพี่น้องเลย ปาโธ่ สอบหนึ่งสองแสนกว่า สองสี่หกแปดสิบแน่ หลานปลาย ตกเป็นเงินไทยกับหลายพันอยู่พี่น้องเลยโอ้ มันน่าเชื่อว่าพ้นสิมาใบกว่าทุกปีเนาะ ว่าเขาเฮ็ดบาเฮ็ดก้อนหมู่ ก็ไล่เรียกก็ไอรอนบ่พอมือสองมือดอกพี่น้องไอรอนแล้วว่าเอกก็เลยก็เริ่มสิแล้วแล้วเนาะ ก็ได้เป็นเครื่องละ คันว่าอันนี้ก็ยาวซ้ำก็เคาะไอรอนนั่นแหละ วางแผนไว้ว่าสิให้มัน เกิดก้อนหมู่ แล้วก็สุกก้อนหมู่ แล้วก็สิพาเอาเกี่ยวก้อนหมู่นะพี่น้องเขาจังไปกับรถพ่นไปพ่นเขาพ่นน้ำเขาไปใช้ มาใช้กับบ่ห่วงน้ำเขาน้ำน้ำเนาะบ่ว่าคนผู้เดียว เบิดเลย เอาเลยน้ำตัวนี้ไหลมาพี่ แปดเอิดเติดพี่น้อง โอ้ผลงาน เลยยังเลย นี่พี่น้อง คันมาสีย่างกับสีย่างแบบนี้เนาะ คือสีย่างอยู่ดอกเอ้า นี่ เห็นบ่ ย่างอยู่บ่เด มาไว้ที่เป่งหมดตกพี่น้อง ไปเป่งโอ้ดุดลงหานะ เดี๋ยวแถวนี้ก่อน ยังพอมีหลุดอยู่ได้พี่น้อง ตัวมันหากระแตกหน่อน้อยๆนี่ นี่ซุ่มนี่ ยังแบบยังอันนี้อยู่ ยังพอมีหลุดอยู่ สิเบิ่งก่อนเนาะจักมือหนึ่งสองมือว่ามันสิออกอยู่บ่ หักเบิ่งตัวนี้ก็ยังขนาดตายได้พี่น้องเอ้ย ตัวนั้นที่สำแห้งอะดิ โอ้ เสียหายหลายดีพี่น้องเอ้ย ยันเติด อันแถวนู้นนั่นเออ เกิดดูขึ้นมาแถวนู้นเพราะว่าน้ำมันเนี่ย เปียกมันมีหัวน้ำพูดเป็นสุ่มๆหน่อยหนึ่งน้ำมันตกเบิดก็จีขึ้นก็สิได้อยู่แถวแถวนู้นเนาะ กับแถวบ้านบ้านไม้หัน คือสิลายอยู่ทิมเบิดแหละเพราะว่า บ้านดิบ พังเบิ่งเตือนพ่นขี้ตมมายันขี้ตมมันโอใบ นี่พี่น้อง เบาเอว่าตรงย่างทุ่มนี่นี่เด้ ถือแลดแล้วก็ น้ำแห้งๆไว้หนึ่งคือสิพื้นขึ้นมาอีกหรอกเนาะ นี่ เห็นบ่ นี่ เวก็เริ่มเร่งเป็นหน้ามันตกไปไว้เนาะขั้นตัวนู้นนะเดี๋ยวไปเบิ่งทางนู้นเนาะ ให้มันแถวโน้นมามันสิยักอยู่ว่ามันสิ นี่อยู่บ่ นี่คือให้นี่มีโอกาส ขึ้นมาอยู่พี่น้อง เห็นเป็นตอเป็นตอขึ้นงามเป็นงามเนาะ ก็สิพยายามเป่งน้ำให้มันตกไปไว้พี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเช้า สิมาจอบอีกบาทหนึ่ง คือแนวนี้เอ้ยยังอยู่นี่ โอ้มีแห้งได้บาดเห็นเขาล่ะ คิดว่าสิบ่ยังคิดว่าสิแปลนเอิดเติดพุ่นละ คันมันยาวกว่านี้มันก็สิบ่ยังหรอกพี่น้องอันนี้มันหักกับหน่อหน่อยหนึ่งเนาะ เป่งเลยเบิ่งตัวนี้ ยามันแห้งก็ยามัน แห้งกับโป้มเอาโป้มก็มี นายคือนายเกือบเป็นทิศผู้พี่น้องเลย มินจนเขาเน่าเขาเน่ามันมินแห้งๆ เปียกออกมันเบิด เสียหายหลายแสนอีพี่น้องเลย นี่ให้นี่ ให้นี่บ่เคยมีน้ำน้ำหมูจักปีพี่น้องให้แต่ละปีกะ มาปี นี่เสย เดี๋ยวเปล่งออนเบิด เบื้องนี้อาจจะยักแน่นอนหนึ่งพี่น้องเลยมาหลุดเดี๋ยวมาหลุดกันเนาะว่ามันสิ ยักอยู่บ่เนาะหากเบื้องโซกนี่คือสิ ยักนี่เจ็ดสิบสิตายนี่สามสิบพี่น้อง สามสิบเจ็ดสิบเนาะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าอยากแปลว่ายักหัวได้บ่เอเบานี่ คิดว่าอยากยักหัวละ ก็ขอให้มันผืนซะเนาะ จังบ่ได้เฮ็ดหลายรอบพี่น้องเลย คันว่า มายักนี่ก็สิมาเฮ็ดใหม่ก็เสียเวลาไปหลายมื้อเติบได้นี่ เมื่อยไปอีกบาทหนึ่งเนาะ เดี๋ยวรอไปทางนี้ก่อน จะเป็นที่ตกผู้นะ อยู่แถวกลางนี้นี่ เป่งบ่ตกก็สิมาเบื้องนี้วันนี้เนาะ เลาะไปเท่าเล็กเท่าน้อยพี่น้องเอ้ยเนี่ยมาเอาตัวเล่นบ่ตกก็คอย ทูๆไถๆไปเนาะ มาไห้นี่คือเว้นเป่งละ เดี๋ยว ปิกเบื้องได้เนาะโอ้นี่ นี่พี่น้องเขียวๆนี่ แม่นได้เขานี่ นี่นะ โอ้มีโอกาสยั่งอยู่แนวนี่ เดี๋ยวเป่งน่ะมันตกคะแนนเห็นตายเนาะใบมันสีปลายมันสีลำๆพี่น้องเหี่ยวๆเนาะ ขันบ่ยั่งนี่ กาว่าคือสียั่งอยู่ดอกเนาะ นี่ดิ อืมต้องได้เป่งเลาะไปทางนะ มาเป่งทางนี้มันเบิดก่อนเนาะ อ๋อฝาห้องอีกละ ดูห้องดูดีแท้ฝาพ่นกัน ตะเวนมอสิตกผู้แล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขุดอีก เดี๋ยวท่านก็แล้วแล้วเนาะเจ้าหน้าอีกก็แล้วแหละ <coughs> มื้อเช้าจะสิมาออกมาจอบอีกวัดหนึ่ง เป็นห่วงแต่ทุบนี่แหละทุบมันหนักมันได้นี่ หมองมันเป็นแบบ ให้ให้แบบมันรูปนะพี่น้อง เป็นให้ใหญ่แล้วก็ให้มันรูป มาสีค้างน้ำได้ดีเนาะ มันก็อยากเป่งบ่อยากตกปานใด ก็คือแถวนู้นๆนั่นนะ มกใบคือยังนี่ แล้วมาลุ้นกัน ก็ขอภาวนาให้มัน พื้นซะพี่น้องเอ้ย ที่เขาเสียบนอนมารับมาลายคืนแต่พ้นตกค่ำเขาน้ำท่วมเขานี่ นี่ คือสีแบบสีย่างอีดอกเนาะ แต่ไหนก็ <coughs> แต่ไหนก็ง่วงแล้วไม่ท้องเลย หมดน้ำแล้วก็ง่วง หลายอันแท้ๆง่วงควายนี่ อยากสีเบา ขุดเจอนะขุดเนี่ย ไปขุดพังมันซะ พังนี่มันไหลบ่แห้งเว้ย นี่คือไห้แนวนี้พี่น้อง มันคือสีย่างอยู่เนาะ คงหมายจนหักมึงติ หักมันยังเนาะ แค่ไหนบ่หักใส่หน้าเฮาโอ้ ดอดไป โอ้ มันดอกมันโกน เกือบล้มใส่หน้า แล้วสิเลาะลงไปพื้นเลยบัดนี้คือสิเมื่อเนาะ เพราะว่าครับบ่เอกก็เลาะจนเบิดแล้วแหละมื้อเช้าสิออกมาจอบใหม่ ภาวนาว่าให้มัน ขึ้นซะเนาะ โอ้ยเอเป็น เป่งออกมันยังแห้งแล้วก็มันจังสิ คันมันผืนได้ล่ะคันมันบ่ผืนก็สิมาเข้าแล้วก็บ้านใหม่เนาะ หรือว่าเอามาขาดใหม่ ก็คือ ถาม บ่เอถามความรู้เนาะบ่เอก็บ่ฮู้วิธีเฮ็ดให้เฮ็ดนาดอกพี่น้องบ่เอสิมาถามเนาะไผฮู้ก็คอมเมนต์บอกบ่เอแหน่ อ่าคันแบบเหตุการณ์แบบนี้เคสแบบนี้นะพี่น้องที่ว่าน้ำท่วมเข้าตายแบบนี้ฮะ เฮา อ่า บ่ไถบ่ขาดหรือว่าเฮาสิบ้านเด้อก็ได้บ่เนาะผู้ใดอ่าฮู้ ก็คอมเมนต์บอกบ่เอนะเนาะคอมเมนต์มา แนะนำบ่เอนะพี่น้องเอ้ย เฮาสิบ่ไถบ่ขาดนะพี่น้องเพราะว่าคันเขามันตายนี่ก็สิบ้าน สิมาเขามันเป็นข้าวปลูกเนาะแล้วก็สิบ้านเด้อ บ่ไถบ่ขาดว่ามันสิเกิดอยู่บ่เนาะไผมีความรู้ก็แนะนำบ่เอนะเฮ็ดแบบไรเนาะ คันมันบ่ตายแต่ก็แล้วพี่น้องคันมันตายก็สิ เฮ็ดคือเว้าเท่านั้นเนาะ ผู้ใดมีความรู้ก็แนะนำบ่เอนะพี่น้องเอ้ย ก็ลองเฮ็ดอ่า เฮ็ดนา ผู้เดียว ผู้เดียวปีแรกเนาะพี่น้องแต่แต่ละปีก็เฮ็ดกับพ่อ มาปีนี้ด้วยเดียวเนาะ ผู้ใดมีความรู้ก็แนะนำบ่เอแน่เด้อ โอ้เพลงอันนี้แหละ สิบ่ ขาดบ่ไทยนะพี่น้องสิบ้านแบบอันนี้เด้อ ทมมันเด้อ หญ้าก็สิสิบ่เกิดดอกเนาะ ว่าน้ำท่วมมาหลายมื้อนี่หญ้าก็สิตายแล้วแหละ บ่เอคิดในใจใดว่าสิบ่ขาดบ่ไทยแล้วก็สิบ้านทมเด้อบ้านอันนี้เด้อ มันสิเกิดอยู่บ่เนาะ อู้หอย เหมือนหอยสลิเด้อพี่น้องหอยขี้กระต่าย นี่ เอาเอาเอา หอยขี้กระต่ายป้าหนูไงเนอะ เอามาจีกินอยู่เพื่อน ขันยามพ้นตกตกอ่า แรกๆครับพี่น้องเอ้ย แถวนาเหือแถวนากว่าเขาบ่ได้เฮ็ดเนาะแถวนาสาวนาเนี่ยครับฝนตกอาอามานี่ดอกเก็บหอยขี้กระต่าย หลายๆเลยพี่น้อง มามันก็เริ่มบ่มีแต่ตะกี้ช่วงน้อยๆเนาะมาเฮ็ดนา ฝนตกยามใดดอกเก็บหอยขี้กระต่ายพี่น้อง เดี๋ยวนี้หายากเดี๋ยวนี้หนูนี้เอียงก็จะกลับจากศูนย์บ่ล่ะศูนย์พันบ่ล่ะ อ่ะคือว่าเอานะพี่น้องเอ้ยพอได้ฮู้ก็แนะนำบ่าวเอแน่เนาะ ว่าเฮ็ดแบบไรเขามันจังสิเกิดนะพี่น้อง คันมันเกิดก็แล้วไปเนาะคันบ่เกิดก็สิแบบเบาเอเบาหั่นน่ะที่บ้านทมเด้อ เฮ็ดจะได้ก็เฮ็ดสร้างซะเนาะเมื่อยละ ไปเดี๋ยวขอตัวไป อีกจักสองสามไห้พี่น้องก็สิได้เอาแล้วก็สิได้เดินทางกลับเนาะนี่ก็ค่ำนะแต่เป็นหมอสิตกผู้ละ ก็สิมีประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ข้าสิย่างก็ย่างแถวนี้เนาะ ข้าสิบ่ย่างก็บ่ย่างแถวนี้ละเฮ็ดใหม่ๆนี่เพราะว่าบ่เอบ่ได้มาเขาปลูกมีแต่หวานดิบด้วยเนาะ คันแห้งแนวคือให้นี่เออมีโอกาส หลอดสูงพี่น้อง มาเบิ่งให้นี่ ลงให้ได้บ่เด้คือสิบ่ลงหรอกเนาะ โอ้ให้นี่ถือว่าโอเค เป่งมันหองใหญ่ก็ได้เอาไปเด้อ ก็สิมีประมาณนี้พี่น้องเอ้ย แนวลุ้นกันมื้ออื่นเนาะว่ามันสิบกอยู่บ่เนาะแล้วก็คอยติดตามกันไป คอยลุ้นกันไปพี่น้องว่ามันสิรอดหรือบ่รอดเนาะ ทดลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีความรู้ก็แนะนำให้เบาเอเนาะคือเบาเอเบาหั่นแหละ สิว่านเด้อบ่ขาดบ่ไทย แต่ก็ฝากไว้ทั้งใจเนาะพี่น้องแต่ก็เข้าไปกดติดตามเพราะว่าให้มันฮอด หนึ่งหมื่น ซับไปไว้พี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังเดินทางมา เก้าพัน ปลายเนาะ อีกประมาณร้อยปลายสองร้อยเดี๋ยวพี่น้องก็ฮอด หนึ่งหมื่น ซับเนาะ ไปคลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องไปจะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เมืองโฆษณาเบาเอเนาะพี่น้องเพื่อเป็นการสนับสนุนรักหรือว่าพยากซัพพอร์ตอีกท่านก็กด Super Thanks มาก็ได้ รายได้หลักของเขาก็จาก การเบิ่งโฆษณาของทุกคนเบิ่งให้เบาเอนะเนาะ เงินทุกเหรียญทุกบาททุกสตางค์กะ ขอบมุกขอบใจพี่น้องเลยก็สิค่อยโฮมกันไป มือละห้าละสิบมือละสองสามเหรียญก็ว่ากันไปเนาะ ค่อยไปมันสิบ่ได้ว่าสู่ไปนำกันนี่แหละพี่น้อง จะได้ขอบมุกขอบใจดวงหนาเนาะที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจแล้วก็ แนะนำเบาเอพี่น้อง ไปขอกันมื้ออื่นเช้าพี่น้องเอ้ย ได้กะเบิ่งข่าวเบิ่งโฆษณาแน่เนาะ บรรยากาศเนี่ยมื้อแลงพี่น้อง